เครื่องประดับจากงาช้าง
งาช้างจะสวยและมีคุณค่าที่สุดเมื่ออยู่กับช้างเท่านั้นนะคะเป็นข้อความตรงๆที่แคมเปญงาช้างอยู่กับช้างใช่ที่สุดค่ะ
ซินดี้อยากให้คุณคิดให้ดีก่อน ถ้าคุณไม่ใช่เขา ซินดี้ว่าอย่าใส่ดีกว่าค่ะ
ต้องการจะสื่อสารออกมาแบบนี้พี่ซินดี้สิรินยานะคะ รับหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้งานนี้
เพราะความจริงแล้วไม่มีใครใส่งาช้างได้คู่ควรและสวยงามเท่ากับตัวของช้างเอง
บอกเลยว่าที่ร่วมงานกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และองค์กรนะคะไวเอ็ดประเทศไทย ก็เพราะอยากให้เสียงของคนในวงการบันเทิงและแฟชั่น
งาช้างจะสวยและมีคุณค่าที่สุด
สร้างค่านิยมที่ถูกต้องด้วยค่ะ
เมื่ออยู่กับช้างเท่านั้น
ว่าเครื่องประดับสวยได้โดยไม่ต้องใช้งาช้างนะคะ
คุณกำลังมองหาเครื่องประดับจากงาช้างสักชิ้น
ส่วนคนนี้ค่ะเรียกว่าเป็นตัวแทนสายมูก็ว่าได้นักพยากรณ์ชื่อดังอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
เพื่อใช้เสริมดวงให้ชีวิตดีมีความสุข ผมบอกเลยนะถ้าคุณไม่ใช่เขา อย่าใส่ดีกว่า
มาร่วมแคมเปญนี้นะคะ และแนะนำว่าจะมูทั้งที่ต้องมูให้ดีมูให้ถูกนะคะ
เพราะความจริงแล้ว
กฎข้อแรกเลยก็คือเครื่องรางที่เป็นมงคลต้องไม่ได้มาจากการเบียดเบียนชีวิตใคร
ไม่มีใครใส่งาช้างได้คู่ควร และมีความสุขเท่ากับตัวของช้างเอง
ดังนั้นงาช้างไม่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งสองท่านกันค่ะ
จะสวยและมีคุณค่าที่สุดเมื่ออยู่กับช้าง
ไม่ได้มีตำราไหนเลยในเชิงของฮวงจุ้ยหรือว่าโหราศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าคุณจะเสริมดวงด้วยการเอางาช้างมาตั้งไว้นะคือไม่ได้ว่าไม่มีตอนนี้ไม่มีมานานแล้วครับความเชื่อในแบบจีนเนี่ยเราก็เชื่อว่าการที่เราไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะก็ถือว่าเป็นอานิสงส์คือการเบียดเบียนเนี่ยไม่ได้แปลว่าฆ่าอย่างเดียว คือการไปตัดเอาบางชิ้นบางส่วน ซึ่ง
อืม
มันเป็นอวัยวะของเขาออกมาแล้วก็เอามาใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเราคนเดียวเนี่ยผมว่าอันนี้มันไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ซินดี้รู้สึกว่าเป็นกังวลใจมากที่สุดหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าอุ้ยงาช้างสำหรับ generation ที่ผ่านมาเป็นอะไรที่นิยม แต่อย่างที่ได้คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีแนวโน้มสำหรับเด็กหรือคนรุ่นใหม่ที่จะซื้อเครื่องประดับเหล่านี้ด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็เราต้องรณรงค์อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคงาช้างและผลิตภัณฑ์จากเสือโคร่งในประเทศไทยนะคะ โดยโครงการ USAID Wildlife Asia ปี 2561 พบว่าคนไทยในเขตเมืองร้อยละ 2 มี หรือว่าใช้ชิ้นส่วนของงาช้าง ส่วนร้อยละ 3 มีความตั้งใจซื้องาช้าง หรือผลิตภัณฑ์จากเสือโคร่งในอนาคตด้วยนะคะ รวมถึงยังพบว่ากลุ่มคนทำงานอายุ 25-29 ปี มีแนวโน้มซื้อในเครื่องรางแบบนี้ด้วย เหตุผลนะคะด้านความสวยงามแล้วก็เชื่อว่านำโชค คือแม้สัดส่วนอาจจะดูไม่มากนัก แต่ก็มีส่วนสำคัญในตลาดซื้อขายผลิตภัณฑ์สัตว์ป่าของประเทศ ดังนั้นการรณรงค์สร้างความเข้าใจจึงต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ